ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี ห้า ไอเดียสุดคูลแต่งบ้านรับหน้าร้อน เวลานี้ดูเหมือนจะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวมากๆนะครับ นี่ขนาดยังไม่เข้าเดือนเมษาก็เรียกเสียงบ่นจากหลายคนไม่น้อยแล้วนะครับ เพราะแสงแดดช่วงบ่ายเรียกว่าทำให้คนเป็นลมได้เลยทีเดียว เหตุนี้เองครับจึงทำให้ใครหลายคนเลือกขอไม่ขอออกจากบ้านนะครับ แต่ถ้าจะให้ออกนอนตากแอร์อย่างเดียวก็ดูจะเปลืองไฟเกินไป เหตุนี้เองครับเหล่าแม่บ้านและพ่อบ้านทั้งหลายจึงต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติแต่งบ้านรับหน้าร้อน เพื่อจะได้มีบ้านเย็นน่าอยู่เย็นสบายด้วยนะครับ ชนิดว่าลืมพัดลมหรือแอร์กันไปเลย ด้วยวิธีแต่งบ้านจาก ห้า ไอเดียสุดคูลเหล่านี้ หนึ่ง Natural Living สอดแทรกธรรมชาติให้เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน เมื่ออากาศร้อนอบอ้าวจนแทบละลาย เหตุนี้เองจึงต้องลุกขึ้นมาสอดแทรกธรรมชาติให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน อย่างไอเดียการนำต้นไม้มาตกแต่งตามมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าว ห้องนอน หรือบริเวณโถงรับแขก แต่ถ้าอยากรู้สึกสดชื่นโดยไม่ต้องแยแสความร้อนระอุข้างนอก ลองมาปฏิวัติผนังห้องให้กลายเป็นการ์เด้นวอล ที่ทั้งประหยัดและสร้างความร่มรื่น ช่วยทำให้บ้านเย็นได้อย่างเหลือเชื่อ วิธีง่ายๆคือเพียงเลือกต้นไม้พันไม้เลื้อยอาทิ ตีต้นแก พวงชมพู จันกระเจ้า มาปลูกกับตะแกรงที่นำมาติดบริเวณผนัง โดยหมั่นเลี้ยงดูแลรักษาพร้อมกับปล่อยให้ต้นไม้โต ตกแต่งจัดวางให้สวยงาม เพียงเท่านี้ก็สามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นสบายแบบไม่ต้องเปิดแอร์ให้เปลืองไฟกันเลย สอง Front and Center ปรับเปลี่ยนหน้าบ้านให้รับลม แสงแดดอันเผาแผดเผาในช่วงหน้าร้อน หากบ้านไหนอยู่ทางทิศตะวันออก ช่วงเช้าบ่ายบริเวณหน้าบ้านอาจรับแดดไอแดดเต็มๆเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เองจึงต้องแก้ปัญหาด้วยการทำระแนงหรือหลังคาบังแดดเพิ่ม ซึ่งจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากหน่อย เพราะวัสดุก่อสร้างทุกวันนี้ก็ดูเหมือนจะปรับราคาสูงแทบทุกปีเลย แต่ถ้าอยากประหยัดมีวิธีง่ายๆครับ เพียงปลูกต้นไม้หรือนำโต๊ะเก้าอี้ทำจากวัสดุไม้เนื้อแข็ง เหล็กหรือสแตนเลส ที่มีคุณสมบัติทนแดดนะครับ มาช่วยปรับทิศทางลมให้พัดผ่านเข้าบ้าน พร้อมนำประโยชน์ของต้นไม้มาช่วยบังแดด เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยลดแดดแผดเผาหน้าบ้านได้แล้ว สาม Summery Scents เทียนหอมสร้างบรรยากาศร่มรื่นในบ้าน รู้ไหมครับว่าเทียนหอมนั้นจะช่วยปลุกอารมณ์ของคนในบ้านให้ผ่อนคลายยิ่งขึ้น ภายหลังจากเครียดเบื่อจากการทำงาน ไปผจญภัยกับมลพิษไอร้อนตลอดวัน เพียงได้กลิ่นของเทียนนะครับก็สามารถสร้างบรรยากาศสดชื่นได้แล้ว โดยหากเลือกกลิ่นอย่างตะไคร้หรือลาเวนเดอร์จะช่วยลดกลิ่นอับและไล่ยุงแมลง ไม่พึงประสงค์ในบ้านนะครับ แต่ถ้าเป็นกลิ่นกุหลาบมะกรูดจะทำให้คนที่สูดดมรู้สึกสบายกายสบายใจ ส่วนกลิ่นประเภทผลไม้เหมาะกับการนำไปวางในห้องพักนั่งสมาธิ เพราะจะทำให้สงบนิ่งและมีความสุขมากยิ่งขึ้น สี่ Cool Color เพิ่มโทนสีเย็นตาทุกมุมห้อง การเลือกใช้โทนสีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยทำให้บ้านเย็น แถมยังทำให้บ้านดูโปร่งขึ้นได้ โดยจะนิยมให้ใช้โทน Cool Color หรือจำพวกสีฟ้า น้ำเงิน ม่วงคราม เขียวเหลือง เขียวแก่ หรือเมื่อถูกนำมาทาในห้องครับ จะทำให้คนในบ้านรู้สึกเปิดโล่งสบาย ไม่อึดอัด หรือกระวนกระวายใจ โดยมักจะนิยมนำมาแต่งห้องนอน ห้องน้ำ หรือห้องทำงาน ทั้งนี้หากบ้านไหนเกิดมีพื้นที่ใช้สอยจำกัด การเลือกของตกแต่งบ้านในโทนสีดังกล่าวก็จะทำให้บ้านหรือห้องนั้นดูกว้างขึ้นอีกด้วย ห้า Summer Garden Fresh สดชื่นด้วยสวนส่วนตัวในบ้าน หน้าร้อนแบบนี้ครับ การมีบ้านล้อมรอบด้วยสวนส่วนตัวนะครับ ชนิดไปตรงไหนก็พบพื้นที่สีเขียว และสีสันของดอกไม้ที่แข่งกันเบ่งบาน นั่นวิเศษสุดแล้วครับ แถมยังเหมาะกับการนั่งจัดปิกนิกในหมู่เพื่อนฝูง ช่วงวันหยุดเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นอย่ามัวรอช้าครับ ลงมือเนรมิตสวนหย่อมกันดีกว่า ที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม หรือแม้แต่คอนโด ก็สามารถตกแต่งได้เพียงจัดสรรพื้นที่ให้เป็นประโยชน์ พร้อมเลือกต้นไม้ให้เหมาะกับตัวบ้าน อาจจะเพิ่มเรื่องฮวงจุ้ยเข้าไปอีกนิดด้วยการเลือกไม้มงคลอย่างต้นช้อนทอง ดอกแก้ว แต่ถ้าจะให้เข้ากับฤดูกาลร้อนๆระอุเช่นนี้นะครับ ลองปรับเปลี่ยนไปเป็นไม้ดอกเพิ่มสีสันให้กับบ้านก็ดีไม่น้อยนะครับ ที่สำคัญอาจจะจัดหาที่นั่งพักผ่อนในสวน ถ้าเป็นบ้าน ถ้าบ้านใครมีเนื้อที่มากหน่อย อาจนำชิงช้าหรือศาลามาติดตั้งเพื่อนั่งหลบร้อนใต้ต้นไม้ก็ดีไปอีกแบบสำหรับใครครับที่เพิ่งซื้อบ้านใหม่นะครับ แล้วกำลังหาไอเดียตกแต่งบ้านในช่วงหน้าร้อนนี้ ก็สามารถนำไอเดียทั้งห้าไปสร้างสรรค์หรือให้บ้านกลายเป็นวิมานที่น่าอยู่เย็นสบายรับลมร้อนได้ หรือแม้แต่คนที่มีบ้านอยู่แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ลองนำเทคนิคไปใช้ดู ขอให้ทุกท่านหายร้อนจากหน้าร้อนนี้นะครับ ยังไงมีข้อคอมเมนต์ที่ชมพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางเรา